คลิปนี้นะคะเราจะมาประกอบตรงลายตรงหน้าอกนะคะ เริ่มกันเลยเนาะหลังจากที่ 1 2 3 1 2 3หมุนหัวเข็มทำที1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งค่ะ ทำที3ครั้งนะคะ1 2โซ่2 1 2 3 1 2 3 3หลักนะคะ เราจะประกอบตรงลายหน้าอก1 2เป็นทรงสายเดี่ยวเนาะ ชุดนี้จะเป็น เราจะทำเป็นชุดเดรสก็ได้หรือจะทำเป็นเสื้อ ครึ่งหนึ่งเราทำเป็นกระโปรงครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ1 2 1 2งามอ่ะ ตรงนี้คือ1ชิ้นนะคะ เราจะต่อลายแบบนี้นะ เราจะต่อลายตรงนี้1ชิ้น แล้วก็จะถักแบบเดียวกันอีกด้านหนึ่งมาประกบกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วย1ชิ้น อย่างนี้ นี่จะเป็นชิ้นหน้าอก เราจะได้ชิ้นหน้าอกฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวมาดูต่อหน้าอก อุ๊ย ชนกล้อง ฝั่งที่2ขออนุญาตเก็บได้สักครู่นะคะ ชิ้นที่2นะคะ หลังจากที่เราเสร็จชิ้นที่แรก ชิ้นแรกไปแล้วเนาะ นี่จะเป็นชิ้นที่2 1 2 3 โซ่3 ทำตัวที3ครั้งนะคะ 2ครั้งแล้วเนาะ 3ครั้ง โซ่1ครั้งค่ะ แล้วเรามาต่อกันเลย ต่อตรงมุมนะคะ เห็นไหม ต่อตรงมุมของลายตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุด เที่ยวทะเล สายเดี่ยว สวยๆนะคะ ทำไว้เผื่อได้ไปเที่ยวเนาะ เป็นชุดไปเที่ยวสไตล์หวานๆ ออกแนวสาวหวาน น่ารักน่ารักนะคะ ตั้งใจจะทำเป็นเซตเลย ทั้งกระโปรงแล้วก็กระเป๋า มีกระเป๋าด้วยนะ ลายนี้จะมีกระเป๋าด้วย ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า เราใช้ด้ายเส้นเล็กนะคะ 1 2ก็ใช้ด้ายเส้น 16 เป็นด้ายขนาดเส้น 16 เพราะว่าอยากได้ชุดแบบบางๆ เห็นลายแกรนนี่โดยมากแล้วเขาจะทำ เส้น 20 กัน อยากลองเอาเส้น 16 มาทำบ้าง อีกอย่างหนึ่งทำใส่เองมันร้อนค่ะ มันร้อนด้วยนะเนาะ ในเมืองไทยเรามันร้อน ก็เลยทำเส้นเล็กๆใส่ เป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ไหมพรม เพราะว่ามัน แพ้ค่ะ เป็นคนแพ้ไหมพรม แต่ถ้าเป็นด้ายซัมเมอร์เส้นเล็กๆอ่ะ เอาใส่ได้ 1 2 เป็นคนขี้ร้อนมากๆ โซ่2นะคะ ระหว่างห่วงตรงนี้หรือว่าใครจะปรับเป็นโซ่3ก็ได้นะ ส่วนมากระหว่างช่องนี้อ้อจะเดินด้วยโซ่2 เก็บได้นะคะ ตอนนี้ เราได้2ดอกล่างแล้วนะคะ เราจะต่อเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงหน้าอกเนาะ เราจะต่อเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ วิธีต่อเราจะต่อ เราจะใช้เหลี่ยมแบบนี้ เราจะต่อตรงมุมเลย นี่นะคะ เราจะต่อตรงมุม เราจะได้ทรงหน้าอกพอดี มันจะเป็น ถ้าเราต่อตรงมุมมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ มันก็จะเป็นทรงเหมือนทรงชุดชั้นในของเราเนาะ ขึ้นทรงเป็นทรงหน้าอก หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ ที3ครั้ง ขึ้นด้วยโซ่3 ทำที3ครั้ง โซ่1ครั้ง แล้วเราก็มามัด มาถักต่อเลย เห็นไหม แล้วก็ x 1ครั้งค่ะ ที3ครั้ง หนึ่ง สอง ทีก็คือหมุนหัวเข็มแบบนี้ ขึ้นมา3ครั้ง ตามด้วย x 1ครั้งค่ะ ทำที3ครั้ง เว้นวรรค โซ่1เวลาเราเชื่อมต่อนะคะ เราจะต่ออย่างนี้ โซ่1ครั้ง ม้วนหัวเข็มแล้วก็ทำที ช่วงระยะห่างก็คือ3ห่วงนะคะ 2 3 ทำที1ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกับ ชิ้นหลัง ลายแกรนนี่ต่อง่ายค่ะ ไม่ใครชอบต่อแบบ ใครไม่ชอบต่อแบบนี้จะต่อ X อย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้อ้อยอยาก เล่นสีหน่อย แล้วก็ อยากให้ช่วงลายมันดู ไม่หนาตา เห็นไหมคะ มันก็จะเริ่มโค้งแล้ว <coughs> เห็นไหม พอเป็นอย่างนี้มันก็จะเริ่มโค้ง มันก็จะโค้งแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ หนึ่ง สอง ถักยาวไปเลยเนาะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียด แล้วก็จะมา ถักเก็บขอบเก็บริมลายให้แน่นอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราจะแค่ถักขึ้นรูปเอาไว้เฉยๆ ว่าทรงชุดทรงเสื้อของเราจะเป็นประมาณทรงแนวนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่รายละเอียด มาเก็บรายละเอียด ชุดบิกินี่เราอีกทีนึง โซ่สอง พอมาถึงตรงมุมนี้เราจะลงซ้ำนะคะ ทำเป็นตัวที6หลัก ถ้าด้านข้างปกติก็จะเป็นที3หลัก 2หลักแล้วม้วนหัวเข็มแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าตัวทีเนาะ หนึ่ง สอง โซ่2ครั้ง ตามด้วย ตัวที3หลัก ทำ3เซต อย่างนี้ค่ะ 1 2 เซต แล้วก็อีกทีเซตแรก ทำตัวที3ครั้งในเซตแรกนะคะ ตรงมุมนะ เห็นไหม มันจะเป็นตรงมุม ปกติเราจะแฉกออกเป็น2อัน แต่เวลาต่อตัวนี้ที่จะเป็นชุด เราจะต่อทำแค่อันเซตเดียว คือ3ครั้ง ต่อเข้าไป มันก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ ได้ทรงเสื้อเป็นทรงตรงหน้าอกนะคะ ตามด้วย x 1ครั้งค่ะ ทำตัวทีปกติ 1 2 และ 3 x 1ครั้ง คราวนี้ก็ต่องานปกติได้เลย ตามด้วย x 1ครั้ง ทำที3หลักนะคะ 3เสา x 1ครั้ง แล้วก็ไปต่อชิ้นงาน อย่างนี้ได้เลย วนหัวเข็ม คลิปนี้เราจะหยุดตรงที่ทำช่วงหน้าอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปต่อช่วงข้างล่างอีกเป็นคลิปหนึ่งนะคะคราวนี้เราจะได้หน้าอกมา2ชิ้นครบแล้วนะคะ เป็นงานชิ้นหน้า ที่1ครั้ง เห็นไหม เสร็จแล้วมันก็จะต่อเข้ากันพอดีเลย แล้วก็ x 1ครั้ง มาต่อชิ้นงานของเรา ตัดจบนะคะ x 1ครั้ง ตัดจบ เดี๋ยวอ้อจะเก็บได้แล้ว เห็นไหม เราก็จะได้ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงได้ตรงนี้ เดี๋ยวเก็บได้ก่อน หลังจากเราต่อแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้ เป็นทรงช่วงหน้าอกนูนๆ เห็นไหมคะ มันจะนูนๆ เป็นสามเหลี่ยมนูนๆ มาแบบนี้ คราวนี้เราก็ทำครบ2ชิ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเป็น2ชิ้นประกบกันแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้เราจะยังไม่ต่อตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะยังไม่ต่อตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักต่อช่วงนี้เข้าด้วยกันนะคะ ถักต่อ ตรงนี้ก็จะต่อ2ชิ้น อีกตรงนี้ข้างหน้าก็จะ2ชิ้น ข้างหลังอีก2ชิ้นเป็น4ชิ้นนะคะ เราก็จะได้ทรงบิกินี่ตัวน้อยๆนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ